อย่าไปเชื่อคุณจิรายุสนะครับ มหาอำนาจที่ไหนก็ไม่โง่ไปซื้อบิตคอยน์หรอกครับ เพราะว่าบิตคอยน์นั้นผลิตแล้วก็เก็บโกยโดยพวกที่ซื้อไว้แต่แรกๆนะครับ ท่านเชื่อไหมครับ 0.03% ของคนถือบิตคอยน์เนี่ยครับถืออยู่ถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกๆเนี่ยครับพวกที่เชียร์บิตคอยน์ก็มาบอกเลยครับว่าทรัมป์เนี่ยจะไปซื้อบิตคอยน์จะเป็นมหาอำนาจบิตคอยน์อะไรก็ว่าไปเรื่อยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทำให้ราคาขึ้นอย่างนั้นแหละครับ หลังจากที่ทรัมป์ได้ตำแหน่งก็ไม่ไปซื้อบิตคอยน์เลยครับ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือข่าวลวงครับ เป็นอาชญากรรมก็ว่าได้นะครับทำให้แมงเม่าเนี่ยครับบินเข้ากองไฟเลยครับทรัมป์ก็เลยสร้างเหรียญตัวเองนะหรือพยายามที่จะหามาตรการในการควบคุมบิตคอยน์อะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อให้อยู่หมัดเท่านั้นเอง อย่าไปเชื่อส่งเดชนะครับ คนที่พยายามที่จะเชียร์ให้เราซื้อบิตคอยน์เนี่ยครับแล้วซื้อจากพวกที่ครองอยู่แล้วเนี่ยครับเพียงเพื่อหวังให้พวกนั้นเนี่ยรวยเท่านั้นเอง ตอนนี้นายซาโตชิที่ครองบิตคอยน์ 1.1 ล้านเหรียญนั้นเนี่ยครับรวยกว่าอีลอน มัสก์เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ทั้งที่ไม่ได้ทำหากินอะไรเลยนะครับไม่ได้ผลิตอะไรเลย ไม่ได้สร้างอะไรให้ชาวโลกเลย เพียงแต่ว่าสร้างกระแสบ้าคลั่งให้คนไปเก็บบิตคอยน์เท่านั้นเองครับ แรกๆบอกให้เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยครับแต่ความจริงแล้วคือว่าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป และที่สำคัญก็คือพวกอาชญากรนี่ชอบมากเลยครับบิตคอยน์เพราะไม่ต้องเปิดเผยชื่อครับ ดังนั้นการซื้อขายสิ่งต่างๆที่ผิดกฎหมายผ่านช่องทางของคริปโต แถมยังทำให้เกิดโลกร้อนอะไรสารพัดที่มันสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย อย่าไปซื้ออย่าไปลงทุนหรือไปเล่นบิตคอยน์เด็ดขาดนะครับ